วันนี้เสริมหน้าอกครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ motiva ค่ะซิลค่ะ ขนาด 400 ซีซี ค่ะ มันก็อึมๆดี <laughs> สวยขึ้นค่ะ ดูดีขึ้น ชอบค่ะ ถูกใจตรงจากที่เมื่อก่อนเราไม่มีอะค่ะ เราเราไม่ต้องใส่เสื้อในแบบดันแล้ว <laughs> ทิ้งฟองน้ำไปเลยค่ะ ตอนแรกหน้าอกก็เล็กอะค่ะ แล้วก็เวลาใส่เสื้อในต้องดันคอยดันตลอดอะค่ะ เวลามานั่งดันเนี่ยค่ะ มันหงุดหงิดมากค่ะ ก็ดูรีวิวแล้วก็ศึกษาไม่ถึงปีอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำหมอดมยาสลบอะค่ะอ่าแล้วก็ทำก็ไม่เจ็บอะไรเงี้ย คือเราเรานอนหลับตื่นมาก็มีนมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทำมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเลือกที่คิวคลินิกค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะทำนะคะ ก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้เลยนะคะ คุณหมอเก่งค่ะ แล้วก็ทำแผลก็สวยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ถ้าใครชอบหน้าอกเหมือนแหม่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ